วิธีการเลือกโปรโมชั่นบนแอปพลิเคชัน FairDee ก่อนแจ้งงาน 1. ไปที่หน้าแรก กดเช็คเบี้ย จากนั้นกดเช็คเบี้ยประกันรถ และเช็คเบี้ยงานใหม่ 2. เลือกยี่ห้อรถยนต์ ประเภทประกัน ปี รุ่นรถยนต์ จังหวัด รหัสรถยนต์ ทุนประกันเดิม จากนั้นกดออกใบเสนอราคา 3. กดไปที่ตัวกรอง เลือกโปรโมชั่น และทำเครื่องหมายหน้าข้อมีโปรโมชั่น จากนั้นกดตกลง 4. สามารถกดดูรายละเอียดแพ็กเกจได้ที่ รายละเอียด ระบบจะแสดงรายละเอียดของโปรโมชั่นนั้นๆ รวมไปถึงระยะเวลาสิ้นสุดโปรโมชั่น เพียงเท่านี้ก็สามารถดูแพ็กเกจโปรโมชั่นและรายละเอียดแพ็กเกจที่ตรงใจได้เลย